สามหนึ่งสองสามจีเอาขึ้นหน่อยสีลูกขึ้นแล้วอ่าลองลูกหา้าข,ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเอาไม่มีแรงอ่ะเอา

ding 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 ding